สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Toy Channel ครับผม โมเดลที่เราได้นำมารีวิวในคลิปนี้ก็ยังเป็นตัวละครจากเรื่อง One Piece นะครับ Ace ครับผมที่หลายๆคนรู้จักกันในนามว่า Ace หมัดอัคคีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มทำการ unbox เลยครับผม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวัสดุที่เขาได้นำมาทำกล่องนั้นแตกต่างจากตัวโมเดลอื่นๆที่ผมได้นำมารีวิวครับ เพราะว่าเป็นกระดาษแบบหนาครับผมนั่นจะเป็นกระดาษ PVC ครับผมเคลือบมันให้ feeling ของกล่องได้ดีมากๆเลยครับ รู้สึกว่ามันหรูหรากว่าที่เคยมีมาครับ ส่วนเรื่องการกระแทกก็มีบล็อกพลาสติกเช่นเคยครับผม เป็นบล็อกพลาสติกแบบเข้ารูปครับลดแรงกระแทกได้ดีเลยครับ หลังจากที่แกะออกมาแล้วครับ อุปกรณ์ไม่ได้มีแยกมาให้นะครับ เพราะว่าทุกชิ้นส่วนของเจ้า Ace ตัวนี้ทุกชิ้นจะติดกันเลยครับผมจะถูกติดกาวมาจากโรงงานเลยครับ โดยจุดต่อของเขาครับจะแยกเป็น สาม จุดนะครับ คือเป็นจุดที่วางตัวโมเดล แล้วก็เอฟเฟกต์ไฟตรงปีกสองจุดครับ โดยจุดเด่นของโมเดลตัวนี้ครับจะมีเอฟเฟกต์ไฟที่ค่อนข้างอลังการครับ และเป็นแบบใสด้วยครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปวางโชว์บนตู้โชว์ที่มีไฟครับผมก็จะทำให้ตัวโมเดลนั้นดูโดดเด่นมากกว่าตัวอื่นๆด้วยครับ โดยเฉพาะซาโบครับที่จะมีเอฟเฟกต์คล้ายๆกันครับ โดยรวมของตัวโมเดลครับผมมีการออกแบบสีมาเหมือนกับตัวโมเดลที่ผ่านมาครับผมแต่การลงสีที่ตัวโมเดล หลายคนอาจจะบอกว่าสีผิวของ Ace นั้นดูเพี้ยนๆครับเพราะว่าโทนนี้มันมาจากโรงงานเลยครับผมทุกตัวครับส่วนรายละเอียดบนหน้าครับก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น texture แล้วก็พวกรอยกระบนใบหน้าที่จะเห็นจากในการ์ตูนว่าเขาจะมีจุดด่างๆบนใบหน้าครับก็มีการเก็บรายละเอียดมาให้ครับจุดต่อด้านหลังของปีกไฟครับเป็นแบบจุดต่อที่แบบติดกาวนะครับถือว่าเก็บงานก็อยู่ในขั้นพอใช้นะครับผมยังไม่ถือว่าละเอียดมากเพราะว่าทางที่ดีในการเก็บเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวอื่นจะเก็บงานได้เนี้ยบกว่าครับตรงรอยต่อเขาจะมีการสร้างเนื้อโมเดลให้มันปิดรอยต่อของรูที่เราจะเสียบลงไปครับแต่ว่าตัวนี้ยังยังทำเป็นลักษณะแบบพอดีกับรูเราเลยมองเห็นรอยต่อได้ชัดเจนครับผมส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆที่อยู่บริเวณลำตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งรอยสักตัวอักษรที่เขาได้สลักชื่อของเขาบนแขนด้านซ้ายก็มีการเก็บรายละเอียดมาให้ครับผมรอยต่อที่เห็นได้ชัดเจนก็จะมีจุดตรงแขนครับผมที่ยังเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นรอยเข้าไปและค่อนข้างลึกครับเอฟเฟกต์แขนฝั่งซ้ายนะครับก็ถือว่าทำมาได้เนียบครับที่จริงเขาควรจะทำลักษณะแบบนี้ครับทำให้ไฟมันล้นออกมาแล้วก็ไปปิดตรงด้านหลังครับมันจะได้ปิดตรงจุดที่มันเป็นรอยที่เอาเอฟเฟกต์ไฟไปเสียบแล้วก็ปิดกาวครับผมและอีกจุดเด่นจุดหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นสร้อยเขาครับเขาเอาพวงกุญแจเป็นโซ่ลูกประคำฮะที่เราเห็นอยู่ตามกรรไกรตัดเล็บเก๋ดีฮะรายละเอียดในส่วนที่เป็นหัวเข็มขัดก็มีการทำชื่อแล้วก็เป็นหมุดสีแดงให้ก็ถือว่าน่ารักดีครับเก็บรายละเอียดในส่วนนี้ให้ด้วยในส่วนของฐานครับผมถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามีการเชื่อมจุดต่ออยู่สามจุดครับผมคือเอฟเฟกต์ปีกไฟสองจุดแล้วก็ตรงฐานที่ Ace ยืนอยู่ครับฐานนี้เป็นแบบผิวด้านนะครับลงสีแบบค่อนข้างสากนิดนึงครับผมเพื่อที่จะทำให้เห็นว่ายืนอยู่บน สิ่งก่อสร้างที่ค่อนข้างเก่าครับผม โดยรวมแล้วก็ฐานก็ออกมาดูดีครับผม ส่วนฐานก็เป็นฐานแบบกลวงนะครับ เนื้อพลาสติกเป็นแบบ เอ บี เอส ครับผม คือเหนียวเหนียวแต่ยืดหยุ่นได้ครับผม และเมื่อลองวัดดูครับผม ตัวโมเดลนั้นมีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ โดยผมวัดจากพื้นไปถึงปีกนะครับผม ก็สามารถวางตั้งโชว์กับตัวซาโบได้ครับ แล้วก็ลูฟี่เกียร์สี่ได้ครับผม สเกลเดียวกันครับ โดยรวมครับผมให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด คะแนนเต็ม สิบ เลยครับ เพราะว่าเป็นโมเดลที่ขนาดเล่นกับตัวอื่นได้ จุดเด่นคือเอฟเฟกต์ปีกไฟครับ เป็นแบบใส ถ้าวางใส่กับตู้โชว์ที่มีไฟเนี่ยเป็นอะไรที่โดดเด่นมากเลยครับผม ถือว่าคุ้มมากครับ หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ